สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ คุณจะสมหวังเรื่องอะไรภายในปีนี้ Nine of Swords The Star Nine of Chalice Eight of Wands Ace of Wands โอเค Joy Splendor The Garden and the Gate Blue โอเค เอ่อ โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารนะคะ คุณจะสมหวังเรื่องอะไรภายในปีนี้ อันดับแรกเลย อย่างแรกเลยที่มองเห็นเนี่ย มันเป็นในเรื่องของโอกาสดีๆ อาจจะมาในรูปแบบของโอกาสทางด้านการงานก็ได้นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามา ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเรื่องอะไร ถ้าเป็นโอกาสเรื่องงาน แน่นอนดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเจริญก้าวหน้า เติบโตได้อย่างแบบก้าวกระโดดอะ เห็นได้ชัด เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ หลายๆคน หลายๆคนมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานนะ ต้องบอกอย่างนี้ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะคะ บางคนอาจจะมีความกังวลบ้าง บางคนอาจจะรู้สึกแบบเออไม่มั่นคง หรือมีความกลัวว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดีหรือไม่ดี ไม่ต้องกลัว เพราะไอ้งานใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับ หรือว่าโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ดีกับคุณแน่นอน แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นหนทางที่ใช่ เป็นหนทางที่ถูกต้องสำหรับคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วพอคุณได้ทำเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบ enjoy กับมันนะ คุณจะมีความสุข คุณจะรู้เลยว่านี่แหละคืองานที่เหมาะกับคุณ นี่แหละคือที่ของคุณ คือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ บาง <coughs> <coughs> ขอโทษนะคะ โอเค มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้คันคอนิดหน่อย อ่ะ ก็ เอ่อ หลายๆคนนะ มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆที่เรียกว่าคุณไม่เคยทำดีกว่า หรือว่ามันอาจจะแตกต่างจาก จากสิ่งที่คุณเคยทำในอดีต เอ่อ เช่น ตัว ตัวงานหรือว่า เรื่องเนื้องานอะค่ะ ที่มันจะแตกต่างไป ที่คุณจะรู้สึกว่า อาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลว่า เออ เราไม่เคยทำแบบเนี้ย เป็น เป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วคุณไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะมีความกังวลนะคะ เหมือน เหมือนมีความกลัว มีความกังวล มีความไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพอคุณได้ลอง คุณได้ลองทำแล้ว คุณจะรู้ว่า โอเค ลุงนี้เปลี่ยนใจมานานแล้ว ลุงนี้ทำไปนานแล้วนะคะ อันดับแรก โอเค คุณจะสมหวังในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา สมหวังแบบ อ๋อ นี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา นี่แหละคือสิ่งที่ฉันตามหามานาน เอ่อ <coughs> งานที่เหมาะกับฉัน ที่ที่เป็นของฉัน อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใครที่ทำงานใน ใน ในพวกสายงานที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ หรือว่า เอ่อ เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การพูดคุย การใช้คำพูด เอ่อ หรือการใช้สื่อโซเชียล จะโดดเด่นมากๆ คุณจะเป็นที่รู้จัก เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่ชื่นชม อืม ถ้าคุณอยากเป็นคนมีชื่อเสียง อยากเป็นคนดัง อยากมีคนรู้จักเยอะๆ นี่แหละทางของคุณ นี่แหละคือทางที่ใช่ คุณจะสมหวัง ถ้าคุณอยากให้มีคนมาชื่นชม ชื่นชอบคุณ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น อืม สำหรับสายงานอื่นๆ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันอาจจะไม่โดดเด่นเท่า เท่าสายงานพวก เอ่อ ที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ หรือว่าสื่อโซเชียลอะไรต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับการสื่อสารอะไร อะไรพวกเนี้ยเป็นหลักนะ เอ่อ นะคะ <coughs> แต่ถ้าเป็นงานอื่นๆ งานอื่นๆเนี่ย คุณก็จะโดดเด่น โดดเด่นในสายงานของคุณเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะ มันอาจจะไม่เท่า งานที่กล่าวมานะคะ เอ่อ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ โอเค คุณอาจจะเพิ่งผ่านผ่านความรักที่ toxic มาหรือว่าอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ความรักไม่ค่อยดี หรือว่าอยู่ในช่วงที่ระหองระแหงกัน มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิดมาก มีเรื่องให้คุณต้องกังวล เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะ ความรักดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางคนบางคู่ที่แบบมีปัญหากัน เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเคลียร์กันได้ ไม่ต้องห่วงนะคะ มันจะมีการพูดคุย มีการสื่อสารที่ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้ บางคนโกรธกันเอ่องอนกันเคืองกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย มีโอกาสได้คืนดี มีโอกาสได้พูดคุยปรับความเข้าใจ <coughs> อ่าบางคนที่ไม่ได้คุยกัน หรือว่าเขาหายเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมานะ เอ่อมีโอกาสที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาเพื่อมาขอโอกาส เพื่อมาขอคุย เพื่อมาขอ ขอพัฒนาความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยอืม แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าสำหรับบางคนสำหรับบางคนบางคู่ ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณจริงๆ มันก็มีเหตุให้จำเป็นต้องออกไปนะคะ และ คุณอย่าปิดกั้นตัวเอง ถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเอ่อตัวเองจนเกินไปเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ อย่างที่บอกอ่ะ มันโดดเด่นในเรื่องของอะไรใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ คนใหม่ๆ <coughs> คือถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไป ลักษณะคุณอาจจะแบบรอเหมือนรอคอยใครบางคนอยู่ แต่ว่า บางทีคนเก่าที่คุณรอคอย คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณโหยหา คนเก่า อาจจะไม่ใช่ คุณอาจจะต้องลองเปลี่ยน ลองให้โอกาสตัวเอง บางที คนใหม่เขาอาจจะกำลังรอที่จะเข้ามา ถ้าคุณมัวแต่อยู่ตรงนี้ มัวแต่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ให้โอกาสตัวเอง คุณก็จะไม่มีโอกาสได้มีความสุขจริงๆสักที ไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสกับความรักที่สุขสมหวังอย่างที่คุณต้องการ อย่างที่คุณปรารถนา เพราะคุณมัวแต่รอคนเก่าที่อาจจะไม่มีวันกลับมาก็ได้ หรือต่อให้กลับมาก็ยังเป็นความสัมพันธ์ toxic อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยลองให้โอกาสตัวเองนะคะ ถ้าอยากจะมีความรักดีๆอืมอย่าเพิ่งโอดครวญ อย่าเพิ่งโทษโชคชะตาว่าทำไมถึงไม่สุขสมหวัง ลองให้โอกาสตัวเองหรือยัง อืม ความสุขรอคุณอยู่นะ ความสุขความสมหวังรอคุณอยู่ การเติบโต การเปลี่ยนแปลง แต่คุณก็ต้องเป็นคนที่ดำเนินการ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ แล้วทุกอย่างมันจะเกิดขึ้น ตัวคุณน่ะเป็นผู้กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวคุณน่ะเป็นหลัก ดวงมันก็แค่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่ยอมทำอะไรเลย ถ้าคุณจะยังอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณจะยังรอคอยอยู่ตรงนี้ และไม่ให้โอกาสตัวเอง คุณก็จะไม่เจอความสุขที่คุณอยากได้ ความสมหวังในเรื่องของความรัก ความสุขอย่างที่คุณปรารถนา มันจะเข้ามาได้ยังไง ถ้าคุณยังปิดประตูและอยู่ที่เดิม โอเค <coughs> นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายในปีนี้ เรียกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้สละโสดเลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเสน่ห์ค่อนข้างแรงนะคะ มีคนสนอกสนใจ มีคนอยากจะพูดคุย มีคนอยากจะเข้าหา งานก็ดี ความรักก็ดี อยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นเองว่าคุณจะเปิดใจ เอ่อ จะอ้าแขนรับหรือเปล่า เพราะ เอ่อ พลังงานของคุณดูมีความกังวลค่อนข้างมาก มีความกลัว มีความกังวล มีความไม่แน่ใจ มีความโลเลอยู่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าข้ามผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ย มันจะโฟลว์ละ ทุกอย่างมันจะดี มันจะราบรื่นนะคะ อืม โอเค ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ